คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาพูด ถึง เงื่อนไขที่ทำให้ liverpool เนี่ยหมดลุ้นแชมป์ ในรายการพรีเมียร์ลีก ตอนนี้ บนเส้นทางใน4 trophy มันยังเป็นไปได้ทั้งหมด คลิปที่ผมพูดถึง การที่ liverpool เนี่ย ยังเหลือโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้ ซึ่งได้โพสต์ไปแล้วคลิปนี้ก็จะมาเติมเต็ม เนื่องจากแต่ละคลิปเนี่ยผมพยายามจำกัดเวลาไม่ให้มันมากจนเกินไปนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยจะใช้หัวข้อว่าพลาดอีกก็จบนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยหลังจากที่ liverpool เนี่ยเสียประตู 2-1 ไป ผมเกิดข้อสังเกตแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ฟานไดค์มันทำไมมันพลาดเยอะจัง ผมก็รีบเช็คดวงฟานไดค์เลยนะครับแล้วก็ดูราศีที่มันจรเข้ามาในวันนั้น พอดูราศีที่จรเข้ามาใน matchday ที่มันเตะกัน ซึ่ง มันก็เป็นวันที่ 4 เวลาบ่าย 4 โมงกว่าๆแล้วก็บอลมันเตะประมาณถึง 6 โมงนะครับ พอไปดูในรายละเอียดปั๊บ อ้อก็ถึงบางอ้อ วิบากมันจรเข้ามากระทบ แล้วมันไม่ใช่กระทบแค่ฟานไดค์นะครับ มันกระทบ เยอร์เกนคล็อปด้วย เป็นวิบากที่แรงเลย เรา เสียนักเตะ ที่เป็นแกนสำคัญในฝั่งขวาที่กำลังเล่นได้ดี เกมที่เราชนะเชลซีเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ย ก็คือโซโบ แล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์ ทำหน้าที่ได้ดีมาก การประสานงานกันแล้วก็การเล่นเกมรับทางฝั่งขวาเอาเฉพาะ1ต่อ1วัดกันเฉพาะเกมรับเนี่ย เทรนต์สู้แบรดลีย์ไม่ได้ อันนี้เรายอมรับความจริง ดูจากคำสัมภาษณ์ของมาร์ติเนลลี่บอกเลยว่า happy มากเวลาเจอกับ liverpool เนี่ย ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายเนี่ย มันเล่นด้วยง่ายผลงานดี ซึ่ง มาร์ติเนลลี่พูดไม่ผิด ถ้าจู่โจมทางฝั่งขวาเรื่อยๆเดี๋ยวต้องมีอะไรให้เก็บเกี่ยว แล้วก็มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแถมยังมีข้อผิดพลาดอื่นๆแต่ประเด็นก็คือวิธีการเล่นของ liverpool เนี่ย มันเป็นการเคลื่อนไหวทั้งทีม เมื่อเกิดปัญหาที่จุดใดจุดหนึ่ง มันก็ต้อง มีการเข้าไป cover ซึ่งคนที่เข้าไป cover พื้นที่ทางฝั่งขวา ก็จะเป็นหน้าที่ของอีบูซึ่ง โหลดงานเยอะมาก เพราะ กราเฟนแบร์ก ยังไม่คลิกกับวิธีการเล่นของ liverpool ในแง่การเข้าไป pressing ไปบีบพื้นที่ แต่ ตอนนั้นเนี่ยมันมีตัวเลือกอยู่ 2 ตัว ไม่กาเฟนแบก ก็เป็นฮาวิเอเลียส ถ้าเป็นฮาวิเอเลียสเนี่ยยังรู้ว่าจะมา cover เทรนต์ยังไง เทรนต์ไม่สมบูรณ์อีก ผมคิดว่าเทรนต์เนี่ยน่าจะมีระดับความสมบูรณ์เนี่ยอยู่เต็มที่ น่าจะประมาณสัก 70% 80% นะครับ 80% อาจจะไม่ถึงด้วย เห็นปฏิกิริยาของเทรนต์ชัดเจนมากการตอบสนองไม่ดีเลยนะครับ มีจังหวะที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยเกี่ยวบอลนิดเดียวแล้วก็กระชากผ่าน เทรนต์แค่เอื้อมมือไปพอคว้าไม่ได้ ก็ปล่อย ไม่พยายาม sprint ตาม ความพร้อมทางร่างกายมันไม่ได้การที่ผมบ่นเทรนต์ มันก็เหมือนกระทบไปคนที่ตัดสินใจที่เอาเทรนต์ลงสนามนั่นแหละ ทั้งเทรนต์ทั้งโจลโบเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ผมก็ทำคลิปไปก่อนว่า ให้เลือกคู่ไหน ระหว่างคู่โจโกเมสกับคอนเนอร์แบรดลีย์ แล้วก็คู่เทรนต์กับ โจโลโบ ซึ่งผม มีตัวเลือกของผมไปแล้วซึ่งผมพูดไปในคลิปนั่นแหละ นี่คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โดมิโน มัน เริ่มล้มแล้วมันก็เป็นลูกระนาดไล่มาเรื่อย มันก็รวนไปหมด กอบกับ การตัดสินใจที่ผิดพลาดของฟานได ทั้ง3ประตูมีส่วนทั้ง3ประตู นั่นทำให้ liverpool เนี่ย แพ้อาร์เซนอลไป 3-1 ทีนี้ ถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย มันยังมี เรื่องที่จะต้องพูดถึงอีกมากมายที่มันเกิดขึ้นในเกมนั้นนะครับ ประตูที่3เนี่ย ใน เงื่อนไขที่มันแย่แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่แย่กว่าก็คือการปรับแท็กติก ที่วัดกันไปเลยตายเป็นตาย แล้วก็ตายสมใจ นั่นคือ การที่ เยอร์เกนคล็อปเนี่ย เปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยเปลี่ยนเอาโจโกเมสออก แล้วก็เอาลุยดิอาสมา เล่นเป็นแบ็คขวาแทน แล้วฮาวิเอลิสกับ ลุยดิอาส ไม่ใช่ ตัวรับธรรมชาติ มาอยู่ด้วยกันนั่นก็เป็นจุดที่ เรามาเสียประตูที่3นั่นแหละนะครับ เหตุการณ์อย่างเงี้ย สิ่งที่ มันสะท้อนขึ้นมาก็คือ จุดแข็งของเราที่ การ pressing การ counter press การซ้อนการดัก การกดดันคู่ต่อสู้การเก็บบอล2เราทำไม่ได้แล้วก็เล่นบอลช้า ครึ่งแรกเนี่ยก็ยังเข้าใจได้ว่าเล่นบอลช้าเพื่อให้ทีมเนี่ยมันเซตระบบให้ได้ก่อนแต่ปรากฏว่าอาร์เซนอลก็ไม่ปล่อยให้เราเซตระบบเลย ก็กดดันมาจนกระทั่งเราเซตระบบไม่ได้ ครึ่งแรกก็เห็นชัดเจนว่า liverpool เนี่ย ไม่มีการสร้างโอกาสที่จะเป็นที่มาของประตูเลยเพราะว่าบอลไม่เข้ากรอบเลยสักลูก ประตูที่มาในนาทีที่ 45 บวก 3 ที่ลุยดิอาสเนี่ยเข้าไปกดดันซาลิบา แล้วก็จิ้มบอล ไปโดนกับเรียนทำบอลเข้าประตูตัวเองไป ครึ่งหลังออกสตาร์ท ดี แต่เมื่อมันไม่ได้ประตู อาร์เซนอลพอตั้งลำได้ ก็ยังจู่โจมเข้ามา แล้วเรามาเสียประตู 2-1 ซึ่ง ผมได้พูดไปแล้วในเก็บตกว่าประตู 2-1 เนี่ยเป็นประตูที่ทำให้ liverpool เนี่ย แพ้อย่างแท้จริง ประตู 3-1 เนี่ย มันเป็นประตูปิดฝาโลง จุดแข็งไม่ทำงาน จุดอ่อนเพียบเลยเพราะ กราเฟนแบก เล่นเกมรับไม่ได้ยังจับจังหวะให้กับทีมไม่ได้ เทรนต์สภาพไม่สมบูรณ์ แล้วถึงสมบูรณ์เนี่ย ก็ใช่ว่าจะรับการจู่โจมของมาร์ติเนลลี่ได้ดวลกี่ทีก็แพ้เขา มันโชคร้ายไอ้นี่คือความโชคร้ายโชคร้ายเพราะอะไร เพราะคอนเนอร์แบรดลีย์ซึ่งเห็นชัดเจนว่าเกมรับดีกว่าแล้วก็เกมรุก ก็จะเติมได้ดีแล้วก็เป็นนักเตะที่ไม่คิดมากแล้วก็สามารถขึ้นไปเชื่อมกับพี่ๆได้ คุณพ่อมาจากไปก่อนแมตช์เดย์ ซึ่งผมเองเนี่ยทำคลิปไว้ล่วงหน้า ก็ไม่ได้พูดถึง พอคอนเนอร์แบรดลีย์ไม่ได้ลงแล้ว ตัวฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นตามที่ พูดไปนะครับ มันก็เกิดปัญหาขึ้นมา ระบบของ liverpool เนี่ยมันต้องทำงานทั้งระบบ นี่แหละคือคีย์สำคัญ ความโชคร้าย ฟานไดฟ์ผิดพลาดทั้ง3ประตู ผมก็ไปเช็คดวงก็เจอวิบากจรเข้ามาแบบเต็มๆเลยเวลาเตะเนี่ยก็ไปกระทบราศีวันของฟานไดฟ์นะครับ แล้วก็ราศีวันของแมตช์เดย์นะครับก็ไปกระทบหลักปีหลักเดือนของฟานไดฟ์นะครับให้โทษ แล้วก็ไปกระทบปีเกิดของเจอร์เก้นคล็อปด้วย คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามวิชาโหราศาสตร์ โอเค ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดซ้ำแบบนี้อีก คราวซวยขึ้นมาแต่ตอนนี้เราได้วัตลุกลับมาแล้วนะครับโมเนี่ยก็กำลังฟื้นตัวเอง โซโบเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าอาการเป็นยังไงนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโซโบเนี่ยจะพร้อมแค่ไหนในเกมเจอกับเบอร์ลี่ มีอาการที่แฮมสตริงนะครับ เราก็ไม่ทราบว่า จะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ในแดนกลางเนี่ยเราจะได้วัตรุมาแล้ว เกมที่เหลือเนี่ย อีก15เกมใน premier league ในรายการอื่นๆเนี่ย ในเกมที่มันเล่นเย่าเยือนก็คือยูโรป้า มันก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากนักนะครับ จุดแข็งไม่ทำงาน จุดอ่อนมันอ่อนยิ่งกว่าเดิม เพราะปกติฝั่งขวาถ้าเทรนต์อยู่เนี่ย ดวลกับมาร์ติเนลลี่ก็แพ้ทุกครั้ง กองกลางที่จะมา cover ฝั่งเดียวกันก็เป็นกราเฟนแบกซึ่ง ยังเล่นไม่เข้ากับ แนวทางและวิธีการของ liverpool เด็กมันมีของแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ แล้วพอไปดูสถิติซึ่งผมก็ไปดูจากเพจหงมานแซด นะครับหรือหงมานซี ซึ่งเป็นเพจที่ช่วงหลังนี้ผมไปติดตาม ผมว่าเป็นเพจที่มีการอัพข้อมูล เยอะก่อนหน้านี้เนี่ยผมรู้สึกลบๆกับเพจนี้ครับ เพราะ มีการพูดคุยกับคนที่เคยทำงานกับคนที่ทำเพจนี้มาเนี่ย แต่ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นจริง พอไปดูเนี่ยก็มีการเก็บสถิติ เยอร์เกนคล็อปเนี่ยคุม liverpool มา 468 เกม มีแพ้ไป 81 เกม ใน 81 เกมเนี่ย มี 57 เกมที่ ผู้ตัดสินหัวล้านนี่แหละ แล้ว 40 เกมที่เราแพ้เป็นแอนโทนีเทเลอร์ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาคนหัวโล้นเนี่ยมาคิด นั่นคือ 70% ของคนหัวโล้นที่มาคุมการแข่งขันมาตัดสินเกมของการแข่งขัน ทำให้ liverpool เนี่ยผลงานแย่เลยนะครับ 70% ของคนหัวล้าน เพราะคนหัวล้านเนี่ยมันมีไม่กี่คนนะครับ แอนโทนีเทเลอร์สัก40 เกมใน 40 เกมใน liverpool แล้วก็ ในเกมที่ liverpool แพ้ซึ่งซีซั่นนี้แพ้ไปแล้ว4 เกม ใน รายการยุโรปในยูโรป้าเนี่ยก็แพ้ตูลูสนะครับ 3-2 แพ้ ยูนิองซังกิลุส 2-1 แล้วก็ใน premier league เนี่ย ไม่ได้ออกสตาร์ทก็คือเกมเจอท็อตแนมสเปอร์แล้วก็เกมเจออาร์เซนอล ทั้ง 4 เกมเนี่ยไม่มีดาวินนะครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นชัดเจนว่าภัยคุกคามของดาวินเนี่ยมันมีผลต่อคู่ต่อสู้ แล้วก็มันมีภาพนะครับที่กาเบรียลเนี่ยทั้งกดทั้งดึงดาวินหลังจากที่อีบูโดนใบแดง นั่นก็แอนโทนีเทเลอร์ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้ว ใบเหลืองซีซั่นนี้ liverpool เนี่ย มีใบเหลืองทั้งหมด 42 ใบ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ใบเหลืองยังไม่เยอะนะครับ เป็น ทีมที่เสียใบเหลืองน้อยที่สุดเนี่ยกลับเป็นอาร์เซนอลนะครับเสียไป 37 ใบ แมนซิตี้ 38 ใบ ถ้าดูทั้ง 2 ทีมวิธีการเล่นตัดเกม ตัดไฟแต่ต้นลมใน2ทีมเหมือนกันแต่มักจะไม่โดนใบอะไรครับ แล้วก็ลูตันเนี่ย ก็มีสถิติ ในการเสียใบเหลืองน้อยกว่าเรานะครับอยู่ที่ 41 ใบ แล้วก็บอร์นมัธ กับ liverpool เนี่ยเท่ากันที่ 42 ใบ ทีนี้มาดูใบแดง liverpool เนี่ยโดน4ใบแดงนะครับมีฟันไดฟ์ดิโกโชต้านะครับมีคาเตโชนนะครับ แล้วก็อีบูนะครับ เรามีใบแดงทั้งหมด4ใบ ซึ่ง ใน7ซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ย liverpool เนี่ยเสียใบแดงก่อนที่จะมาถึงซีซั่นนี้เนี่ย รวมไปเสร็จเนี่ย5ใบเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้น ไอ้ใบแดงที่มันเกิดขึ้นในซีซั่นนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ปกติมากๆก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ย ถ้าดูวิธีการจัดการกับตัวรุกของเรา ของแนวรับของอาร์เซนอล เราเห็นชัดเจนวิธีการเล่นที่จริงๆมันควรจะ ฟาวล์แล้วก็ถ้าฟาวล์แบบซ้ำซากเนี่ยมันก็ควรจะโดนใบเหลืองแต่ก็ไม่โดนนะครับ นี่คือวิธีการปฏิบัติ ของผู้ตัดสินที่มาทำหน้าที่ในเกมที่ liverpool ลงเล่น แล้วก็นี่เดี๋ยวเกมล่าสุดเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยก็ต้องปรับเวลาลงเตะ ร่นลงมานะครับแล้วก็ไปเตะวันที่10ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ครับแต่มันดีสำหรับเรานะครับเพราะมันเตะ ตอนสัก4 ทุ่มกว่านะครับถ้าเป็นโปรแกรมเก่าเนี่ยมันก็จะเตะดึกกว่านี้ นี่คือสิ่งที่ liverpool เนี่ยทำให้มันเกิดซ้ำอีกไม่ได้ถ้า มันเกิดซ้ำอีกเนี่ยผมว่ามันมีผลรุนแรงต่อ การที่ liverpool เนี่ย จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในยุคของเยนคล็อป ซึ่งมันต้องทำให้ได้ เพื่อให้มันเป็นการอำลา ที่เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง วัตลุกลับมาแล้ว โม กลับมาแล้วแต่สภาพยังต้องฟื้นตัวซึ่งคิดว่าใช้เวลาฟื้นตัวไม่นาน ก็จะเห็นว่าขุมกำลังต่างๆเนี่ยโอเคแล้ว คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยก็น่าจะเสร็จสิ้นงานศพไปโดยเร็วอยู่แล้วซึ่ง ผมเชื่อว่าในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่เนี่ยนะครับ liverpool เนี่ย จะได้คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยกลับมาแล้วแหละนะครับส่วนโซโบเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับนี่คือ สิ่งที่ liverpool เนี่ย จะต้องไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วหรือ ไม่มีโชคชะตาที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มัน ปะเหมาะเคราะห์ร้ายอะไรขนาดนี้ ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้อีกแต่ ปีนี้นะครับปี 2024 เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ 4 กุมภาซึ่ง matchday มันเตะเนี่ย มันก็เตะวันที่ 4 กุมภานั่นแหละ แล้ว วิบาก ก็คือไทยสวยมันย้าย ตอน 4:37 น.นะครับตอนเย็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิบากมันก็เข้ามาครบถ้วน มันก็เล่นงานแล้วก็คนที่โดนเยอะสุดก็คือฟันไดครับ นี่คือคลิปที่ผมเตรียมไว้ เดี๋ยวก่อนเกมเนี่ยผมจะทำคลิปขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ขอโพสต์ของคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ